ค่ะวันนี้เราจะมาทำนะคะ น้ำยากะทินะคะ น้ำยากะทิ ขนมจีนน้ำยากะทิลูกชิ้นนะคะ นี่ลูกชิ้นปลาค่ะ ลูกชิ้นปลานะคะ อันนี้ปลานิลนะคะ เราต้มเดี๋ยวเราจะไปปั่นนะคะ อันนี้ผักนะคะ ผัก เราก็ทำไว้แล้วนะคะ เอาไว้กินกับขนมจีนนะคะ นี่แหละค่ะ เครื่องปรุงนะคะ เราจะใช้นี่แหละค่ะ มีนะคะ เครื่องปรุงนี้ก็จะมีกระชายนะคะ กระชายกระเทียมนะคะพริกแกงกะปินะคะ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เราจะใส่ไปเราจะปั่นให้เข้ากันนะคะ แล้วใส่เครื่องปรุงรสทุกอย่างลงไปในนี้เลยค่ะ วัตถุดิบก็มีนะคะ มีพริกแกงนะคะ พริกแกงเอามาปั่นนะคะ กระชายกระเทียมนะคะ กระเทียมนะคะกะปิข่าตะไคร้เครื่องปรุงรสนะคะ ปลาร้าน้ำปลาร้านะคะ เราจะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นปลานะคะ ปลาที่โขลกทำน้ำยาปลานิลนะคะ แล้วก็พร้อมผักนะคะ พร้อมผักต่างๆนี่ค่ะ เราก็จะปั่นไปในเครื่องนี้นะคะ เราก็จะเอาปลานี่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ไปในเครื่องนี้เลยนะคะ ใส่ไปแล้วเราก็ใช้ปั่นนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะ ต้องปั่นไอ้นี่ก่อนนะคะ ปั่นเครื่องก่อนนะคะ ปั่นพริกก่อนนะ ปั่นพริกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันปั่นนะคะ แล้วก็จะปั่นเครื่องไปปั่นเครื่องให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราก็จะ ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะนี่เรา เปิดดังหน่อยนะคะ พอแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ จะเข้มข้นมากเลยนะ นี่นะคะ เนื้อปลานะคะ เราเทลงไปในนี้นะคะ นี่เลยนี่เลยค่ะ เนื้อปลานะคะ เนื้อปลาลงไปแล้วเราก็ มาใช้ปั่นนะคะ ให้เข้ากัน ค่ะ ให้เข้ากัน ไม่ต้องมานั่งตำนะคะ มันจะเหนื่อย เพราะว่าบางครั้งละ แขนเราไม่ค่อยแข็งนะคะ เราเติมน้ำนี่นะคะ น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าลงไป นี่แค่นี้พอ เพื่อความอร่อยนะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนที่เราจะตั้งใส่หม้อเลยนะคะ ถ้าว่ามีอะไรเราทำวิธีให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในหม้อนะคะให้เรียบร้อยนะคะค่ะเดี๋ยวไปชมกันใส่ในหม้อให้เรียบร้อยเลยนะคะนี่นะคะวิธีนะคะที่เราจะบอกนะคะมีกะทิหนึ่งกล่องใหญ่นะคะเราไม่ใช้ เราใช้กะทิกล่องนะคะไปค่ะไปกัน ค่ะนี่เราก็เคี่ยวใส่ลูกชิ้นนะคะ ใส่ลูกชิ้นไป คนนะคะให้เขาเดือดน้อย เดือดอยู่แล้วจ้านี่ค่ะ นี่กะทินะคะ จะข้น ให้ร้อนๆเลยนะคะ รถขายของค่ะ ค่ะเขาขายต้นไม้ขายดินปลูกต้นไม้นะคะ นี่ค่ะเดือดพักๆๆแล้วนะจ๊ะ เคี่ยวเนาะ ค่ะเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว เคี่ยวให้มันออกนะคะกะทินะคะ นี่นะคะกะทิมัน มันเลยจ้า ปิดแก๊สเลยนะคะ เราก็จะตักใส่จานนะคะ นี่นะคะ ใส่นี่เลย นี่นะคะ ลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นปลา น่ากินไหมล่ะค่ะลูกชิ้นปลานะคะ นี่นะคะลูกชิ้นปลา ร้อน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  ร้อนเลยนะคะ ก็จะมีปลา ถ้าใส่พริกป่นมันเผ็ดแล้วไม่ต้องใส่เนาะ นี่พริกแล้วก็เผ็ดแล้ว นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะก็ขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขค่ะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ